พร้อมฟังเรื่องเล่าสมัยเด็ก คนเห็นหน้าคุณแม่ทักเป็นเสียงเดียวกัน ทิมพิธาเผยโมเมนต์ภาพครอบครัวอบอุ่น พร้อมฟังเรื่องเล่าสมัยเด็ก เหล่าคนบันเทิงและคนดังหลายคนโพสต์ ซึ่งในวันแม่ถึงคุณแม่ของตัวเองล่าสุดพบว่าทิมพิธา ลิ้มเจริญรัตน์ ก็ได้เคลื่อนไหวโพสต์อินสตาแกรมส่วน TIMPITA เผยภาพครอบครัวที่พากันไปวัดราชบพิตรมหาสีมาราม โดยระบุข้อความบอกว่า คุณย่าพามาดูบ้านที่โตมาย่านเฟื่องนคร ตอนอายุเท่าพี่พิมพ์ตรงข้ามวัดราชบพิตรมหาสีมาราม ฟังเรื่องเล่าสมัยก่อนหลานๆตื่นเต้นมากค่าท่ามกลางคนบันเทิง และประชาชนมากดไลค์นับ 200,000 กว่าและคอมเมนต์ชม ความน่ารักของครอบครัวทิมพิธาอวยพรจำนวนมาก เลยทีเดียว และก่อนหน้านี้ จากกรณีก่อนหน้านี้ต่ายชุติมาได้รับรางวัลแม่ดีเด่น ในงานมอบรางวัลคนแห่งแผ่นดิน ประจำปี 2566 ซึ่งในงานนี้น้องพี่พิมพ์ลูกสาวที่เกิดกับอดีตสามีทิมพิธาก็ได้รับรางวัลลูกกตัญญูในครั้งนี้ด้วย ซึ่งต่ายเปิดใจว่าดีใจที่ได้รับรางวัลนี้ ซึ่งงอคอระงอนี้เป็นนอคอรั้งที่2แล้วสำหรับรางวัลนี้ และเมื่อวันที่ 11 สิงหาคม 2566 ที่ผ่านมาต่ายชุติมา ได้โพสต์รูปกับลูกสาวน้องพี่พิมพ์แต่มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์ว่ามีหลายคนแซะต่ายที่ได้รับรางวัลนี้ว่าไม่เหมาะสมใช้เกณฑ์อะไร มาตัดสิน งานนี้ชาวเน็ตเดือดช่วยฟาดแทน โดยมีคนเข้ามาคอมเมนต์ว่าในที่ที่มีคนถามว่าเอาอะไรมาตัดสินรางวัลแม่ดีเด่น อยากเข้าไปตอบแต่ไม่ดีกว่า toxic ขอมาตอบในนี้นี่ไงหลักฐาน ทำไมคุณต่าย ถึงได้รางวัลแม่ดีเด่นเขาไม่เห็นกันหรือไง น้องสดใสน่ารักขนาดนี้ได้ยินเสียงหัวเราะทีไรใจละลายเติบโตได้สมวัยอยู่กับแม่น้องก็ร่าเริงอยู่กับพ่อน้องก็วางตัวได้เหมาะสม ครอบครัวอาจจะไม่สมบูรณ์แบบแต่ก็เลี้ยงมาได้ดีเหมาะสมแล้วค่ะ แฟนคลับแห่ปกป้องต่าย พร้อมบอกว่าอย่าไปให้ค่าและอย่า สนใจคนที่มีอคติแบบนี้ต่ายเหมาะสมแล้วกับรางวัลนี้ และในบทความเป็นแม่ของต่ายก็ไม่แพ้ใครทั้งนั้นก่อนหน้านี้ นายยอพิธาลิมอเจริยอ รัฐ หัวหน้าพรรคก้าวไกลเดินทางมาที่อาคารรัฐสภาเป็นครั้งแรก หลังหายไปนาน2 สัปดาห์เนื่องจากศาลมีคำสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่ปมถืออาหูนอสื่อ โดยเจ้าตัวบอกว่ามาให้กำลังใจเพื่อนสสในพรรคเนื่องจากวันนี้มีรายงานเข้าที่ประชุมสภาหลายเรื่องเช่น เรื่องอสมที่สส ก้าวไกลอยากจะอภิปรายจำนวนมาก หากอยู่ที่อื่น การจะให้กำลังใจมันต้องใช้ Wi-Fi เข้ามาแต่มาอยู่ที่นี่ใช้แค่บลูทูธก็ถึงและมาที่ โรงอาหารรัฐสภาเพราะอยากกินไอศกรีมร้านโปรดรวมถึงน้ำมะพร้าวปั่นส่วนกรณีที่นางสาวแพทองธารชินวัตรและแกนนำพรรคเพื่อไทย ไปพูดคุยกับพรรคก้าวไกลเพื่อขอเสียงสนับสนุนในการโหวตนายกนั้น ก็ระบอฟังอกันนอเป็นอการสื่อสารและรับฟังกันทั้งสองฝ่ายยังไม่มีอะไร คือบอหน้ามากอไปกอว่านันนอท่าฝันอเพื่อไทยยอหรือก้าวไกลมีคำถามก็จะนัดเจอกันเรื่อย ฮ่าฮ่า